บริษัทสกินมายด์คอสเม่จำกัด จัดใหญ่ฉลองยอดขายสุดปังให้แบรนด์ในเครือทำพิธีบวงสรวง เดินหน้าสร้างความสำเร็จให้กับแบรนด์สินค้าต่างๆ อย่างต่อเนื่องค่ะสำหรับบริษัทสกินมายด์คอสเม่จำกัด บริษัทผู้รับผลิตสินค้าและสร้างแบรนด์ชื่อดังด้วยมาตรฐาน โอ อี เอ็ม โอ ดี เอ็ม แบบครบวงจร ภายใต้การบริหารงานโดยดรชูชาติ หลอดทองหลาง กรรมการผู้จัดการบริษัทสกินมายด์คอสเม่ที่ล่าสุดค่ะถือฤกษ์ดีทำพิธีบวงสรวงประจำปี องค์พระพรหมบริเวณหน้าบริษัทฉลองความสำเร็จให้กับแบรนด์ต่างๆ หลังสร้างยอดขายถล่มทลายจากการร่วมธุรกิจกับทางบริษัทไปเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ ณ สำนักงานบริษัทสกินมายด์คอสเม่จำกัดค่ะ
ก่อนอื่นเลยค่ะอยากให้ผู้บริหารช่วยพูดถึงการจัดงานพิธีบวงสรวงเห็นว่าเราจัดเป็นประจำอยู่แล้วทุกปีค่ะอยากให้ช่วยพูดถึงที่มาที่ไปหน่อย
ครับ งานบวงสรวงของบริษัทสกินมายคอสเม่นะครับ จัดขึ้นทุกๆปีนะครับ เพื่อ เป็นการฉลองยอดขายสำหรับบริษัท แล้วก็ลูกค้านะครับ ที่ได้ครบตามหวังตามที่ขอนะครับ ก็เลย จัดงานบวงสรวงขึ้น ในทุกๆปีครับ
อย่างปีนี้เห็นว่ามีแบรนด์หลาย ๆ ที่อยู่แบบ ทำธุรกิจด้วยกันก็มาร่วมงานเยอะด้วย
ครับมีมีลูกค้าหลาย ๆ แบรนด์ที่ ทำอยู่กับบริษัทสกินมายนะครับ ก็มาร่วมงานนะครับ มาขอพรสำหรับ ปีต่อ ๆ ไปนะครับ ให้ประสบความสำเร็จ สมหวัง ครับ
สำหรับสกินมายคอสเม่เองปีนี้เราตั้งเป้ายังไงบ้างคะกับการทำธุรกิจค่ะ
ตั้งเป้าว่านะครับ อยากให้ลูกค้านะครับ ที่มาทำแบรนด์กับ บริษัทสกินมายทุกทุกแบรนด์นะครับ ทุกท่านนะครับ ประสบความสำเร็จนะครับ เพราะว่า ลูกค้าประสบความสำเร็จก็ส่งผลให้บริษัทประสบความสำเร็จด้วยเช่นกัน
อย่างตรงนี้ก็คือเรามีทีมการตลาดที่แข็งแกร่งด้วยอยากขอตัวแทนทีมการตลาดพูดถึงสักนิดนึงค่ะ
ได้ ก็สำหรับบริษัทเรานะคะสำหรับลูกค้ามือใหม่ที่อาจจะรู้สึกว่ามาผลิตกับเราเนี่ยจะเดินคนเดียวไหมเราจะบอกก่อนเลยว่าบริษัทของเราไม่ปล่อยให้ลูกค้าเดินคนเดียวแน่นอนนะคะเราจะมีทีม support ถึง ยี่สิบ ท่านด้วยกันนะคะคือคำให้คำปรึกษาตัวต่อตัวกับลูกค้าตั้งแต่การเลือกผลิตภัณฑ์นะคะการเลือก packaging การวาง concept สินค้าทุกอย่างรวมไปถึงการตลาดด้วยค่ะ
อย่างณปัจจุบันเราต้องมีการปรับตัวมากน้อยแค่ไหนคะสำหรับโรงงานเราเพราะนอกเหนือจากเขาเรียกว่ามันมีโรงงานอื่นที่เกิดขึ้นมาแบบค่อนข้างเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะเราปรับตัวยังไงบ้าง
ก็ในส่วนนี้นะคะถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเนาะเป็นการแข่งขันสูงที่ทำให้โรงงานของเราเนี่ยจะต้องพัฒนาให้ดีมากขึ้นเพราะว่าตอนนี้นะคะลูกค้าส่วนมากเนี่ยเลือกใช้สินค้าที่มีคุณภาพลูกค้าฉลาดเลือกกันมากขึ้นนะคะ
อย่างอะไรคือหัวใจหลักอยากพี่ตอบก็ได้นะคะ อะไรคือหัวใจหลักที่ทำให้แบบว่าลูกค้าหรือนักธุรกิจหน้าใหม่
ค่ะ
ๆ อยากจะมาสร้างแบรนด์กับเรา
ค่ะ หัวใจหลักของ SMC เลยนะคะ เราจะเน้นในเรื่องของคุณภาพ ใช้แล้วตอบโจทย์นะคะ ตอบโจทย์ของผู้ใช้จริงนะคะ คุณภาพที่อยู่ยั่งยืนนะคะ แล้วสามารถต่อยอดอย่างอื่นได้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ คือเข้ามาแล้วสามารถผลิตสูตรที่หนึ่งแล้วไปต่อสูตรที่สองสูตรที่สามอย่างต่อเนื่องได้ ซึ่งเรามีทางทีมงาน อาร์ ดี ที่พัฒนาสูตรอยู่ตลอดเวลาค่ะ มันจะมีสูตรใหม่ๆเกิดขึ้นเรื่อยๆ และต้องดีและดีกว่าเดิมยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ
ณ ปัจจุบันโรงงานเรารับผลิตอะไรยังไงบ้างคะ คือแค่อาหารเสริมหรือว่าเครื่องสำอางหรือทุกอย่าง
ของเราจะเน้นในเรื่องของสกินแคร์เป็นหลักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครีม เซรั่มนะคะ สบู่หรือผิวหน้าผิวกายเรามีทุกสูตรเลยค่ะ หรือลูกค้าจะ request มาว่าจะเป็นสูตรเฉพาะแบรนด์ไหม ขึ้นสูตรใหม่ไหม เราก็จะมีทีมงานที่ค้นและพัฒนาสูตรและมีงานวิจัยเข้าร่วมตรงนี้ด้วยค่ะ ในเรื่องของสารสกัดค่ะ
กับการลงทุนเริ่มต้นค่ะพี่
ขั้นต่ำเริ่มต้นนะคะ แค่เพียง ห้าสิบ ชิ้นเท่านั้นค่ะ ก็เป็นเจ้าของแบรนด์ได้เลยค่ะ เพราะว่าเราเล็งเห็นถึงการตลาดของลูกค้าที่มีต้นทุนต่ำแต่อยากเป็นเจ้าของแบรนด์นะคะ ค่ะ ขั้นต่ำก็เพียงแค่
ตอนนี้ฟีด
ห้าสิบ ชิ้นเท่านั้น
ตอนนี้ feedback เป็นยังไงบ้างคะ
feedback ตอบรับกลับมาดีมากค่ะ เพราะว่าเราตอบโจทย์ตามความต้องการของลูกค้าได้ทุกฐานเลย ไม่ว่าจะเป็นฐานที่มีเงินน้อยหรือว่าเป็นฐานที่ลูกค้าที่มีต้นทุนสูงค่ะ เราสามารถรองรับการตลาดลูกค้าได้หมดเลยค่ะทุกรูปแบบ
อยากให้ผู้บริหารช่วยเสริมเลยค่ะสำหรับใครที่สนใจ เพราะว่าแบรนด์เราเริ่มต้นที่แบบว่ามันไม่ได้ราคาสูงมากแล้วเราก็ไม่ทิ้งแน่นอน
ครับ สำหรับลูกค้านะครับคือบริษัทสกินมายนะครับเน้น <coughs> ให้โอกาสลูกค้าที่ อยากจะเป็นเจ้าของแบรนด์มือใหม่นะครับมาปรึกษามา สร้างแบรนด์กับเรานะครับ เราให้นะครับ SMC นะครับให้ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจนะครับ ให้ คุณภาพสินค้าที่ดีนะครับให้การช่วยเหลือนะครับ ให้ลูกค้านะครับดำเนินธุรกิจไปได้ด้วยดีประสบความสำเร็จนะครับทางบริษัทก็จะ support นะครับทุกอย่างตั้งแต่ เริ่มทำแบรนด์นะครับจนไปถึงการขายการทำการตลาดนะครับ เพื่อให้ลูกค้า เป็นแบรนด์ที่อยู่ได้นะครับมีการแข่งขันได้
การตลาดท่านสุดท้ายฝากช่องทางการติดต่อหน่อยค่ะ เว็บไซต์ ไลน์ แอดหรืออะไรก็ได้
ค่ะ ช่องทางการติดต่อของ SMC Skin My Cosme นะคะ อ่า ไอ ดี at SMC สองแปด ค่ะ แล้วก็เราจะมีเพจเป็น Skin My Cosme นะคะ แล้วก็สามารถติดต่อ อ่า เบอร์ค่ะ น้องพาว
เบอร์ไม่ได้ต้องบอก
เบอร์กลางของบริษัทนะครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง หก สอง แปด ครับ
ค่ะ หรือใครที่เข้าไปในเพจนะคะ สามารถทักมาที่ ไลน์ แอด แล้วก็อาจจะเจอเจ้าหน้าที่ แล้วก็ขอช่องทางติดต่อเพิ่มเติมได้นะคะ